มิถุนายน 2568 นะครับ เป็นวันจันทร์นะครับ มื้อนี้แอดได้ยินข่าวว่าปู่ไข่กลับมาแล้วนะครับ ปู่ไข่มาล่อน้องข้าวปั้นอยู่บ้านนะครับผมเดี๋ยวรอลุ้นด้วยกันนะครับสีร่องถามน้องข้าวปั้นว่ามื้อนี้จะได้แนวทางบอนะครับ เดี๋ยวลุ้นด้วยกัน FC ท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมีตำลาวด้วยนะครับผมมีอะไรบ้างเดี๋ยวรอถามน้องข้าวปั้นนะครับ ว่าน้องเพิ่นสิซื้อกับปู่ไข่และสิว่าจังใดนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมมา ข้าวปั้น
มาเยี่ยม
เอาอยู่นี่บ่
พี่
โอ้ รวดเร็วแท้ เรียกปุ๊บมาปั๊บเอา
ว่าสิตีลังกามาอยู่ตีบ่ได้
ปาดที่ฮอดตีลังกา
ว่า
ที่สิคักแท้
สิตีอยู่แล้วตีบ่ได้
เหรอ
แม่น
มาพ่อถามหน่อยเร็ว แว่นตาพ่อคือปวดถุง
อีพ่อ เมื่อใครมาแล้ว
พ่อถาม เออมาแล้วล่ะมาถามใกล้ๆ พ่อได้ยินว่าตอนที่ขับรถมาเข้าบ้านบอกว่าปู่ไข่จะมาอยู่กับเราเลยเหรอ
ใช่
เพิ่นบ่ได้ไปอยู่กับแม่แล้วบ่
ไม่อยู่กับเรา จนตาย
ป้าดจะอยู่กับเราจนตายเลย
ใช่
ทำไมเพิ่นจะตายอีกอยู่บ่เพิ่นคือบ่เห็นเพิ่นจักเทีย จะคือว่าจะอยู่กับเราตลอดแล้วใช่ไหม
ใช่
ป้าด ถ้าปู่ไข่มา
นี่เขาบ้านเริ่มเขียนงามเลย
เหรอ โอ
ลองอ่านดู
้ กอไก่ฮอนกฮูกเหรอเขียนวันไหน
ใช่ บัว
อ๋ออันนี้ฝึกเขียน
ใช่
ฝึกเขียนอยู่บ้าน
ใช่
เอามาเข้าเรื่องราวเราก่อน
อันนี้นะนี่
ถ้า เดี๋ยว
โอ้ย
ถ้าปู่ไข่จะมาอยู่กับเราแล้วนะ ปู่ไข่บ่อยากกินน้ำดงน้ำแดงบ่อยากกินขนมหวานบ่ ฮะ
มื่อแต่มาเลิกเรียนจัง ไปซื้อได้ปะ
อ๋อเขาปั้นเลิกเรียน
ใช่
ค่อยซื้อมา ก่อนที่จะซื้อ ขอค่าขนมเนี้ยไปขอกับปู่ไข่มาจาก3โตเด้อ
ครับ
ไป เอา ตะล่อม เอาเขียนเลยเขียนเลย กำลังไปเขียนนะครับเดี๋ยวรอก่อน นะครับเดี๋ยวรอเพื่อนจะไปเขียนมาเพื่อนจะได้ตัวใด อันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมรับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผม เราไม่รู้นะครับว่าจะออกหรือไม่ออกอันนี้เรา รับชมแบบม้วนๆนะครับผม นะครับเดี๋ยวลุ้นด้วยกัน นะครับมาแล้วพ่อ
อันนี้มาถึง
เฮ้ย ตัวใดบ่ถือก
พี่
ตัวนี้บ่ถือก
อยู่ข้างหลังน่ะมันเขียนเดียวไปอยู่น่ะ
เขียนเอกไว้แปลว่ามีแค่2ตัว
งั้น แม่นเขียนบ่ถือเพราะว่าที่เขียนซ้ำ
ว้าววันแรกมี2ตัวเม็ดเดียวเอามา ปากกาขึ้นน้อยแค่น้อบัดที่นี่
พาท่านผู้ชมไปเบิ่งป่าได้บ่
อ๋อเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวพ่อพาไป เอานั่งดีๆนั่งดีๆสวัสดีครับท่านผู้ชมหรือยัง โอ้เอานั่งลงนั่งลงคุยกับผู้ใหญ่ต้องนั่งลง อ้าว
เอ้ยบ่
อ๋อหงายท้องหงายท้อง
เรื่องนี้ มันหมุน
ว้ายปู่ไข่กลับมาแล้วงานนี้มันกันสะเทือนกันแน่นอน ฝ้าวไหล ปากกาเอาลวดนะครับปากกาน้อยดีกว่าบ่มี
ดีกว่ามี
ดีกว่าบ่มีครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับก่อนรออย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทางช่องนะครับผม
เพราะว่าเรามาตกแต่งข้างหน้าน้ำมันตกแต่งข้างหน้าน้ำแล้วพอ
เนาะ
ไม่เอาดอกไม้
เนาะ
มันมีต้นหนึ่งอยู่หน้าเฮียน หน้าเฮียนป่า ซื้อมาสองตัวตัวผู้ก็ตัวเมีย
ปลา
แม่น
มื้อนี้ได้สัตว์เลี้ยงมาใหม่นะครับกลับมาจากทำบุญ
จ้า เอาพอระบายน้ำมีหยัง
ระบายลูกเพราะว่า ปากกาเราเล็ก
ต้องระบายเหรอ
ปากกาพ่อวันนี้ขับรถ
มาเดี๋ยวระบายให้
เดี๋ยวพ่อระบายแป๊บเดียว
มันก็ระบาย
ถามเวลาเลยสิถามเวลาเลย มาย่ามไหนนี่ นี่ตอนไหนแน่
ว่าดูตีรู้ลิ
ถามสดๆเลยนะครับผม
สดๆจากต้น
สดๆจากต้นเลย ถามใหม่ๆสดๆเลย
18
78 ลูกโอ้ย
ขบวน 7แนว8นะ
8ได้นี่ FC รู้แล้วนะครับตอนนี้ตัวไหนมั่งนะครับ
ง่ายเอามา เอามา
เอาวันที่ไหมนะครับ
เอาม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 า
วันที่รู้แล้วนะครับวันที่
มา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 
เดี๋ยวแอดจะเขียนไว้ขึ้นให้อีกถ้าตัวนี้น้องเขียนให้ด้วยครับผม ถ้าน้องเขียน7อย่าลืม1ด้วยครับเด้อ
มีของตกแต่งทั้ง
น้องเขียนให้นะครับ ชัดไหมชัดอยู่นะครับผมเนี่ย น้องเขียนให้7 8 6นี้ไม่เอา 6x ไว้แล้วไม่ออกไม่เอา หรือว่า FC ท่านไหนจะเอาก็เอาได้ด้วยครับ
พ่ออย่าเพิ่ง
ฮะ
นอนที่ไหน
เห็นยังอีกอะ
แอบแอบ
เอาเดี๋ยวรอ
แบบ
มีเติม
<laughs> สี่แม่งเลย
โอ้ สวยสีไปเลย โอ้
ถือ
เถือกปาดที่ทั่วของแท้บ่ลูก
มาเขียนสิ แล้วเขียนข้างล่าง
นั่งลงไหมลูกเขียนแบบใดบ่เห็นหน้าเว้ยเขียนแบบใดทำมือเขียนแบบไหน
โอ้ย
มันคือเครื่องหมาย
เขียนเอาดีกว่า
มันคือเครื่องหมายแบบไหนเขียนให้พ่อดูหน่อยเขียนแบบไหน มันคือเครื่องหมายอะไรเนี่ย
อันนี้ขึ้นเรื่องสุด
แล้วคืออะไร
ถ้ามันขึ้นสุด
คืออะไร
ถ้ามันเรื่องของที่ใส่เลข
มันคืออะไร
ไม่รู้ถูกแน่
ถูกแน่
แม่นเขียนเข้ามาถูกแน่บ่เป็นก็เลยเห็นยังสิ
อ๋อเขียนถูกแน่ว่าเป็นก็เลยเขียนเครื่องหมายถูก
เขียน ถูกแน่ให้ปานไหน
ถูกแน่ห่วยห่วยของแท้ตัวนี้
เขียนเบิ่ง
แม่เขียนถูกแน่ด้วยครับถูกแน่
ถูกแน่
โอ้ ขันบ่ถูกดิ
บ่ถูกอ่ะเขียนถูกบ่ถูก
บ่ถูกก็ต้องเขียนถูก บ่
แม่น
ถูกแน่ เอาถูกแน่
ถูกแน่นี่เหรอ
ถูกแน่โอเคซ้ำหนีมันวะ
แม่น
โอเค
พาท่านผู้ชมไปเบิ่งป่าเลยไป
โอเคได้แล้วได้แล้ว เอา ตรงว่าลายใหญ่ห้าง อย่าลืมหนึ่งด้ำนะครับผมอย่าลืมหนึ่งด้วย นะครับ น้องเขียน
ไปตั้งห้านทาเลยเด้อ
หนึ่งนะครับ อย่าลืมหนึ่งกับ เจ็ดตัวเดียวกันนะครับผมเอ้ายังไม่ได้เวลาเลย
เที่ยง
เที่ยง นี่อีกบ่
นี่
ตอนไหนอีก
เย็น
เย็น นี่อีกบ่
บัว
หมดแล้วแม่นบ่
แม่นเบิด
อยากได้ตำลาวนี่จานละเท่าใดเนาะตำลาวนี่
10
ตำลาวจานละ10โอ้ตำลาว
10 บาท
10ตำลาว10 บาท
มาเบิ่งเด้อหาเบิ่งท่านผู้ชม มาเบิ่งป่า
โอเคโอเค
เร็ว
ตำลาว10 บาท
ๆแม่น นะครับ
แมนครับแมนครับ ตำลาว10 บาทอันนี้อ่านเอาเด้อครับเด้อ ข้างล่างตำลาว10 บาท อันคือด้านบนนี่ถูกแน่ ถูกแน่ เที่ยงเย็นเพิ่นว่าเอา ตามภาษาเด็กน้อยเด้อครับเด้อรับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้น นะครับทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม นี่นะครับผม
มาดีมาดี
ขอมาน้องจัดให้นะครับผมขอมาน้องข้าวปั้นจัดให้ไปเลย
ท่านผู้ชม
นะครับผม ท่านผู้ชมอ๋อท่านผู้ชมจะดูปลาไปดูปลากันเลย
ท่านผู้ชม เป็นได้ตู้ปลาปัน งามปะ
งามครับ โอ้ตู้ปลาปั้นคืองามแท้
อันนี้ปลาปั้นปลา
นี่ปลาปั้น
สองตัว
ปลาสองตัว
ตัวผู้ก็ตัวเมียเดี๋ยวมันออกมาทักทายแล้วนะ
อ๋อมันออกมาทักทายแล้ว โอ้สวยสวยสวยท่านผู้ชมบอกว่าสวยไหมครับ
พี่อีกตัวนึงอยู่ข้างหลัง
ท่านผู้ชมก็ว่างาม งามแท้ได้ตูงาม
ท่านผู้ชมเบิ่งเทิง
ทางเทิงมีหยัง โอ้ทางเทิงมีหมี ฮิปโปป่ะ
แมน
โอ้โหเอา สำหรับคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ขอให้ FC โชคดี นะครับมีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับเฮงๆนะครับผม ร่ำรวย สวัสดีครับ
หายังไม่ตก